ครับสวัสดีครับ เฟซบุ๊กไลฟ์วินัย จำพรครับ มื้อนี้มาพอๆกันที่สารคามครับ รายการเว้าจากภาษาพี่น้อง เคลื่อนที่มาจากสารอุดรครับ มาเมืองตัวเมืองสารคามเมืองรอยดานครับ มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาในขณะนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกากับอีกสี่สิบห้านาทีครับ ครับมื้อนี้เดินทางมากับพี่ศักดิ์ เอ่อบิวอินศักดิ์อภิชัย ตีใหญ่แล้วก็ศักดิ์ลินศรีเมืองเดช และก็ถนัดนีโพคานนท์ซึ่งเป็นนักรบสายสารคามสามท่านนักรบจากอุดรสองท่าน ครับวันนี้เราอยู่กับที่ด่านสภ.เมืองสารคาม เมืองร้อยด่าน ครับ มีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับเช่นเดิมเช่นเคย ครับผมให้ดูภาพบรรยากาศก่อนเที่ยง กับสภาพบรรยากาศตำรวจเรียกตรวจเรียกจับ ครับ ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าหรือไม่อย่างไร ช่วยบอกด้วย ที่โบกรถนี่คือ โบกเบื้องว่าเขาใส่เข็มขัดหรือไม่ใส่เข็มขัด ครับ เพื่อเป็นการผ่านด่านของเมืองสารคามเมืองลอยด่าน ครับ นี่เป็นเป็นสัญลักษณ์เตือนคือเป็นเมืองลอยด่าน ครับ ใส่หมวกกันน็อกกระถือครับ กวดขันวินัยจราจร ครับมีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับเช่นเดิมเช่นเคย ครับอุดรธานีวันนี้มา ที่เดิมครับมาเมื่อไหร่ไม่เคยพลาดนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปด วินัย จำพรอยู่ที่ด่านมหาสารคาม เช่นเดิมเช่นเคยครับวิวัฒนชัยตอนปีชา ชัดเจนใช่ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วิวัฒนชัยดอนปีชาวันนี้เป็น ร้อยตำรวจเอกครับ ผู้กองคนนี้โอเคครับขยันวันอาทิตย์ไม่หยุดครับผู้กองคนนี้ ผู้กองคนนี้ไม่มีหยุดนะครับ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้สนใจครับ แคปส่งเลยนะครับผู้กองคนนี้ ผลงานดีเด่นมากนะครับ หากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบ ให้แจ้งผู้บังคับการนะครับ เขาบอกว่าหากพบเจ้าหน้าที่ ทุจริตหรือประพฤติมิชอบนะครับ ป้ายตัวนี้บ่งบอกถึงให้เราต้องต้องลงมาบอกต้องมาแจ้ง ครับ ครับวิวัฒนชัยดอนปีชาครับผู้กอง เจ้าเดิมเจ้าประจำ ครับมีการตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับนะครับ
รู้ผ่านห่อนกันเอาเหรอ ไปลูกปะ อย่าให้โดนคนอื่นนะคนฟ้องโดนไม่ถึงลูกนะลูกนะไม่มีก็ภายในเจ็ดวันก็มาปรับนะลูกนะครับ แล้วแต่เราสะดวก ครับผมปรับแล้ววันนี้ก็คือจบ
ไปรถไปรถกลับบ้านรถละเจ็ดมือจะไปใจ
สองร้อยปรับขั้นต่ำแล้ว ไม่มีก็ว่าภายในเจ็ดวัน แล้วแต่สะดวก ไงบ้านเราเนี่ย ความไปเยอะก็ต้องทำไว้ในจะหน่อยนี่อายุยังไม่เยอะ ครับผม ป้ายไม่ถูกนะเนี่ยไม่ต้องลงดี
สภ.เมืองสารคามครับวันนี้วันอาทิตย์ไม่หยุดนะครับ วันนี้เดินทางมาจากอุดรนะครับเพื่อมาดู ครับการเปรียบเทียบปรับ ป้าย ป้ายรถอีซูคันนี้ ซึ่งเป็นรถเช่า หมดเขตวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่เป็นไรครับหมดวันที่สี่ตุลาคม เช่นเดิมครับคำสั่งของสตชไม่มีประโยชน์แล้วนะครับท่าน ท่านท่านต้องทวนคำสั่งของท่านได้แล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ครับ อาจารย์ท่านนี้ยอด
พวกผมจะไม่ขอคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับ เนื่องจากคำสั่งของสตช หรือผบตร ท่านไปทวนคำสั่งของท่านดูได้แล้วนะครับ
เป็นหน่วยงานราชการที่ขยันขันแข็ง
หน่วยงานที่ขยันขันแข็งครับบ่มีโอครับบ่มีโอกับเฮ็ดครับ
อ่าเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็บ่ว่าง
บ่ครับมื้อนี้วันพระพร้อม
วันพระเพิ่นก็บ่ว่างครับ
ครับ
เพิ่นก็ว่ากันเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นเหลือตนประชาชนนะ
ครับ ครับ
เหลือตนประชาชนครับเป็นหน่วยงาน
ไม่หยัง
พอดีครับ
บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกป้ายบ่ติด ป้ายบ่ทันออกมาบ่ลูก
ออกมาแล้วครับก็ไป
ติดเด้อติดเด้อจะให้เขาออกใบสั่งอีกเด้อ ครับ
ครับทายแต่เจ้าหน้าที่เนาะเสียหายบ่ทายครับ
ไอ้สวมหมวกชิดขวาไปแล้ว หลังรถปาเจโร่
<coughs> เบิ่งลาเบิ่งให้ลูก ไม่สร้างนี่ เจ็ดมือ เวลาเก็บเงินไปซื้อกับเขากันก็ได้นะ
เขาหูแล้วครับแจ้งอธิบายเขาหูแล้วว่าเจ็ดมือ
เอาเรื่องของผมดอกบ่ต้องมาคุยกับผมผมบ่มาคุยกับท่านผมบ่ขอคุยกับท่าน
ก็บ่ได้บ่ได้
ครับ ไปไป มีปฏิกิริยานะครับเมื่อเจอกล้องนักรบด่านเถื่อนส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ครับ ทำถูกทำไปครับ
ภาษีนะครับ
การบ่ต่อภาษี ถ้าเป็นใส่ป้ายทั้งที่บ่ต่อภาษีจะพีความผิด
ครับ ก็สี่ผมสอง แล้วผมถึงแล้วนะครับ
ครับ ถ้ารถตำรวจบ่ต่อก็ต้องมีความผิดคือกันแม่นบ่ครับเนื่องจากกฎหมายบ่มีข้อยกเว้นเนาะ อ่าครับเป็นความผิดซึ่งหน้าครับเนื่องจากบ่เตแผ่นป้ายอ่าเสียภาษี อ่าหมดอายุครับหรือไม่มีทำการต่อครับ นี่คือกฎหมายก็ทำตามกฎหมายครับ เนื่องจากนักรบด่านเถื่อน ไม่สนับสนุนให้คนกระทำความผิดกฎหมาย แต่ถ้าเมื่อ กฎหมายบังคับใช้แต่กับประชาชนก็จะไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้กฎหมาย บังคับใช้ให้ได้ทุกหน่วยทุกหน่วยงานด้วยนะครับ กฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์ถ้าผู้รักษา ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ต้องรักษากฎหมายเหมือนกับประชาชนทั่วไป เนื่องจากผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ กินภาษีของประชาชน ต้องทำหน้าที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ไม่สนับสนุนคนกระทำความผิดกฎหมาย นำรถออกมาใช้ในทางหลวงถ้าไม่มีการเสียภาษี <coughs> จะผิดกฎหมายทันทีนะครับ วิวัฒนชัยดอนปีชาครับ ท่านเดิมเจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ วันอาทิตย์ไม่ไม่เว้นนะครับไม่รู้ว่าใครเป็นพนักงานสอบสวนนะครับ รู้แต่ว่ามีผู้กองวิวัฒนชัยดอนปีชา ครับวันนี้พนักงานสอบสวนไม่รู้เป็นของใครครับ
ครับครับครับ
ครับถ้าถ้าถ้าถนนหลวงเป็นเป็นของข้าเจ้าสั่งไว้ตรงนี้
แม่นแม่น
ถอยถอยมาครับตำรวจสารคามสั่งไว้ครับ
อ่า
ครับเขาต้องถอยครับเป็นที่ทำงาน
อ่าเพราะเป็นเป็นที่ทำงานของเขา
ครับต่อไปโรงพักบ่ต้องเฮ็ดนะครับไม่เฮ็ดน้ำขางทาง
แม่น ครับ
กับศาลา
โรงพักนี่บ่ต้องมีต่อไป
ครับ เนื่องจากผู้กองคนนี้จะเป็นแท็กซี่ตลอดครับจะไล่พวกผมตลอดแต่พวกผมลงมา ผู้กองวิวัฒนชัยดอนปีชานะครับ
ครับ
เนื่องจากท่านสั่งไว้เองนะครับ
แม่นแล้ว
ท่านคนนี้สั่งไว้เองนะครับถนนหลวงนะครับ แล้วแอบอ้างว่าสถานที่ทำงานของ เจ้าหน้าที่ครับ วิวัฒนชัยดอนปีชาครับผู้กองนะครับร้อยตำรวจเอกนะครับ ดาวที่อยู่บนบ่าตาแผ่นดินที่อยู่หน้าผากนะ แล้วชุดสีกากีที่ท่านสวมใส่นะครับ ท่านคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ท่านคือที่พึ่งของประชาชน ครับถนนแลนมาดีๆตีบเหลือเหลือเลี่ยนเดียวครับท่าน ครับเนื่องจากสาวสารคามเพชรถนนสีนี้ไว้ใส่เฉพาะครับ ครับกรมทางหลวงมาจากไหนครับ อธิบดีกรมทางหลวงครับ เนื่องจากถนนเส้นนี้ถูกลิดรอนครับ ถูกลิดรอนไปหมดแล้วครับ ท่านเคยลงมาดูไหมครับ ท่านเคยลงมาดูเหลียวแลประชาชนหรือเปล่า ถนนท่าน ทำไว้ทำไมทำเลนเดียวเลยดีไหม ไม่ต้องทำมาสองเลนสามเลนหรอก ผมอยากถามครับถากถามจากใจประชาชน ปิดไว้ทำไมถนนอีกเลนนี้ทำไมไม่ให้คนเขา เที่ยว เขาขับ กีดขวางการจราจรมาตราสามเก้าหรือเปล่า ที่ห้ามทำอะไรกีดขวางหรือห้อย บนถนนทางหลวง นี่เขาทำได้กระไร นี่คือสเกาหน้า หมายเลขหมวกรหัสหกสามหนึ่ง ผู้ที่รายงานว่าไม่มีการคาดเข็มขัดนิรภัย ห่วงใยประชาชน ถ้าออกใบสั่งแล้วจะปลอดภัย เมื่อท่านออกใบสั่งแล้วประชาชนจะปลอดภัย เคยถามประชาชนไหม ว่าพวกท่านมาสร้างแบบนี้ ประชาชนรำคาญไหมหรือเดือดร้อนหรือเปล่า ผมอยากจะให้พวกท่านดู อย่ากินร้อนนอนเย็นสิครับลงมาดูประชาชนสิครับ ท่านเจ้านายท่านมียศมีดาวสูงๆมี อะไรครอบไม่รู้เอาอะไรมาครอบเยอะแยะ ท่านเคยรู้ไหม ว่าประชาชนเขาเดือดร้อนกันขนาดไหน ช่วยแชร์กันให้ไปถึงนายใหญ่ของเขาด้วย ช่วยกันแชร์ ให้ถึงนายที่กินร้อนนอนเย็น เจรจาคุยกันบนหอคอยชะโงกดูหมากัดกันอยู่ข้างล่าง ดูลักษณะการขณะนี้เวลาเที่ยงวัน ดูรถสัญจรไปมาเป็นวันอาทิตย์ นี่คือการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองของมหาสารคามเมืองร้อยด่าน ช่วงนี้เวลานี้พี่ศักดิ์และ ศักรินทร์ศรีเมืองเดชอยู่ประจำด่านแล้ว อยู่ประจำโต๊ะเปรียบเทียบปรับเรียบร้อยเก็บข้อมูลช่วยกันครับ ช่วยกันสิครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาคอมเมนต์โปรด คอมเมนต์ด้วยความสุภาพครับ เห็บหมาเข้ามาก็เชิญครับเชิญเชิญเอาตัวตนเข้ามาครับเห็บหมาเชิญเอาตัวตนแท้จริงเข้ามา แล้วมึงเป็นเห็บหมามึงเห็นไหมนี่ประชาชนเขาเดือดร้อนขนาดไหน มึงก็อยากจะเข้าข้างแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจสิ มึงต้องรู้สภาพความเป็นจริงดิตอนนี้เที่ยงวัน ท่านผู้กองคนนี้จะมีปฏิกิริยากับเจ้า ประชาชนที่ลงไปถ่ายทุกครั้งนะครับ นายใหญ่ครับช่วยพิจารณาขั้นให้ท่านหน่อยนะครับ เลื่อนขั้นให้ท่านเยอะๆหน่อยนะครับ วิวัฒนาชัยดอนปีชานะครับ แล้วรถเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไม่ต่อภาษีหรือไม่นำป้ายแผ่นภาษีมาติดหน้ารถอะ เล่นอะไรงานพวกมันได้ไหมแต่ประชาชน มึงต้องออกไปสั่งแล้วก็ปลอดภัย สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามา ช่วยกันแชร์สิครับ มีเหตุอันควรสงสัยเด็กน้อยสองคนใส่หมวกกันน็อกทั้งสองท่าน ป้ายป้ายแผ่น แผ่นป้าย สงสัยหมดครับ เด็กน้อยนี่ขับรถผ่านเป็นวัยรุ่นเยาวชน ต้องขอตรวจดูเอกสารของมอเตอร์ไซค์ครับ ขี่มาดีๆต้องเป็นเหตุอันควรสงสัยสงสัยไปหมดทุกคันนะครับ
เขาฝ่าไฟแดงมาขนาดนั้น มีเหตุควรเขาไม่เรียก ฝ่าไฟแดงขนาดนั้นไฟแดง ไฟแดงไม่แค่ไหน
ไปขอดูหลักฐานผ่าตอนไหน ปฏิเสธไว้ก่อนสิอย่าเพิ่งยอมรับสิ เราผ่าจริงไหม ถ้าไม่ผ่าจริงก็ไปขอให้เขาส่งเอกสารหรือหลักฐานมา เงินนายหายากไหม หายากโอเคนักศึกษาด้วยผมดูแล้วนี่ คุณต้องดูหลักฐานดิ คุณไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณกระทำความผิดคุณต้องยอมรับ ถูกต้องไหม เป็นชนรุ่นใหม่เราต้องกล้าสู้กับความจริงครับ
เรียบร้อยยังลูก โอเคครับ
เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องกล้าสิครับกล้าชน แล้วจะให้คนแก่อายุเกือบหกสิบปีมาเดินลุยตามถนนพี่ศักดิ์หกสิบสามปี ผมจะเข้าหกสิบเหมือนกัน แล้วนักศึกษาหรือพวกที่เป็นเยาวชนทำไมไม่ออกมาทำไง ไม่ออกมาลุกขึ้นสู้ไปประท้วงทำไมการเมืองอ่ะ ประท้วงก็ดีการเมืองแต่จะระวังโดนอุ้ม อนาคตมันจะหมดมาช่วยกันต่อต้านการจราจรสิ รณรงค์ให้กับคนกระทำถูกกฎหมายกฎจราจร แชร์ออกไปแชร์ให้ถึงบิ๊กแป๊ะเลยยิ่งดี คำสั่งของท่านอ่ะห้ามตั้งโต๊ะเปรียบเทียบปรับข้างถนนใช่ไหม มีคำสั่งอยู่สองอย่างไม่มีหรอกว่าให้ อำนวยความสะดวกอยู่ข้างถนนน่ะ คำว่ากล่าวตักเตือนมีไหมไม่มี มันน่าไหมล่ะครับมันน่าไหมครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับมันว่ามันน่าไหมครับ นี่คือการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองครับ ดูถนนท่านนะครับเหลือเลนเดียว ดูการอำนวยความสะดวกกวดขันวินัยจราจร เอาไปตั้งอยู่ไหนเมื่อกี้เขาเห็น ตั้งอยู่หุ่นบ่ ไปร้อยห้าสิบเมตรอยู่พุ่นครับผมไม่เห็นเนื่องจากมันซ้ำกระดาษ เอ ซี นี่แหละผมเบิ่ง เรียนท่านผู้ว่านะครับผมเป็นคนจังหวัดอุดร ผมกราบเรียนนะครับ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการกวดขันวินัยจราจร ไม่เว้นแม้กระทั่งวันอาทิตย์นะครับ
เรียนเรียนรุ่นมาเดี๋ยวเรียนอะไร เอาไปส่งพี่ ไปส่งบ่ได้ไปเปลี่ยนบ่เอาไปส่งเล่นบ่
ท่านอย่ากินร้อนนอนเย็นสิครับท่านผู้ว่าครับท่านเป็นพ่อเมืองมหาสารคามนะครับ ตีใหญ่ไม่มาตีใหญ่ติดภารกิจครับ กินข้าวเสร็จก็พวกผมก็แยกตัวกันออกมาสามคน ถูกต้องครับพร้อมพี่ศักดิ์พร้อมศักรินสามเครื่องครับวันนี้ แชร์ให้ถึงนายหน่อยครับ เลือกดูได้ครับสามช่อง ถ้าตีใหญ่กับ ถนัดมาก็จะเป็นสี่ช่องห้าช่อง พอดีสองท่านนี้ติดภารกิจไปอีกด่านหนึ่งครับ อยากขอบคุณท่านผู้กองครับ วิวัฒนาชัยดอนปีชาครับ ขอบคุณท่านมากๆครับท่านเป็นห่วงเป็นใจประชาชน แล้วก็ตั้งโต๊ะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ทุกครั้งที่พวกผมมา ออกจากหน่อยออกจากสถานที่หน่อยที่ทำงาน นี่เลยครับที่ทำงาน ผมถามว่าท่านจะกลับไปสภ.ไหม ถ้าเป็นที่ทำงานตรงนี้ท่านก็ต้องนอนนี่ทำที่นี่ครับ มาเข้าเวรมาลงชื่อตรงนี้ดีครับ แอบอ้างว่าเป็นนี่คือถนนหลวงนะครับ ถ้าสภ.สารคามสร้างเองกูจะไม่ผ่านขับผ่านเลย กูจะไม่ขอขับผ่านเส้นนี้เลยอะ ถ้าคนอย่างผู้กองสร้างเองนะกูจะไม่ขับผ่านเส้นนี้ ตั้งกล้องสู้ครับผู้กองท่านนี้ตั้งกล้องสู้พวกผมครับ อย่าลืมไปลงด้วยนะครับผู้กอง นี่คือหลักฐานและก็อุปกรณ์ การทำงานของเจ้าหน้าที่มหาสารคามนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับถ้าท่านลงมาดูประชาชนหน่อยนะครับ ถนนโล่งไหมครับทีนี้ถนนโล่งไหมครับ การจราจรติดขัดไหมครับ การจราจรติดขัดไหมครับ ท่านผู้ว่าครับ เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามครับ ถูกต้องแล้วครับท่านพูนสวัสดิ์
เอาครับแต่ว่า ไปไปไป เอาไป ติดตาม เอา งาน เดี๋ยวมันขาของขาของ ตามเกิดครับ แจ้งผู้บังคับการ
มีใบขับขี่บ่เนี่ยเจ้าว่า
เขียนเลยนะครับ
นายตำรวจครับพกใบขับขี่บ่ครับน่ะ มีใบขับขี่บ่ครับ
พวกพวกพวกอยู่ที่ตำรวจแล้วก็ครับก็
อ๋อใส่ชุดตำรวจอยู่เหนือกฎหมายนะครับเนาะเข้าใจแล้วครับ ขอดูใบขับขี่ก็บ่ก็บ่ให้เบิ่งดอกครับ เป็นตำรวจสบายทุกอย่างครับขับรถบ่ต้องใส่ใบขับขี่ เบิ้งไปน้ำกันนะครับนี่ผู้กองในตำนานของมหาสารคาม ถ้าท่านไปย้ายไปอยู่ไสจังหวัดใดครับยินดีต้อนรับท่านเลยเด้อ ครับ
สุดยอดดิ
ท่านเห็นงานสุดยอดครับ วันอาทิตย์กับบ่หยุดครับผู้กองท่านเนี่ยครับ
อ่า มันแรกครับ
เบิ้งใบขับขี่น้ำเลยเด้อนายตำรวจ ผมจะให้ท่านเบิ้งตอนนี้ครับ แล่นได้เต็มที่ครับแล่นมาเลย เนื่องจากว่ามีสิ่งกีดขวางการจราจรในถนนหลวงแล้วครับ
งานสะดวกสบายแล้วครับ เข้ามานี่เลยเล่าเนาะ เข้าไปกันนะเข้าอยู่แบบเข้าบ้านนี่ อ่ารถ
รถจอดไปไกลครับ เบิ้งเบิ้งล้อรถข่อยนี่เด้อมีหมาเงี้ยวใส่บ่
รถตำรวจนี่นะครับใหม่ๆเหรอครับ
รถคันนี้ติดเปล่านี่ เบิ้งด้วยเนี่ย
นะ
เบิ้งมีป้ายยังบ่เข้าไปเบิ้งเร็วๆเร็ว
ดีกว่า
ข่อยว่าบ่ได้ติดแล้วครับนะ
ไม่ใช่บอก
บ่มีแสดงอะครับ หนึ่งเก้าสามเก้ามหาสารคามฟอร์ดแรงเยอะ
ครับไม่มีป้ายวันนี้ยังยังเลย
ติดบ่
เอ๊ะ
วันที่ไหน
หกสาม
หกสาม
อ๋อว่าเป็นรถตำรวจว่าเป็นรถตำรวจ
บัวค่ะหนูมาถามว่าเป็นยังไงได้ข้าวเด้อ
เออว่าเป็นยังว่าเป็นยัง ข้าวข้าวไหนฮะ
ข้าวอันไหนครับ
แล้วของหนูอยากรู้ว่าเป็นข้าวว่า
บ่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 เบิ้งเบิ้งเบิ้งเรียกว่ารถตำรวจก็เลยเบิ้ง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 ทะเบียน
ครับมันมันมันเป็นสาธารณะครับผมผมไม่ได้ไปลงข้าวมั่วครับ
ครับครับอ่าเรียกกันละด้านแตกแล้ว
<coughs> เมืองสภาพรถกันเด้อ โอ้ ยางบ่หัวยางบ่แฟบบ่มีห้อยปาด แต่มีแต่ห้อยเปื้อน แสดงว่ามีคนไปเห็นรถข่อยเปื้อน รับผิดชอบนะครับเบื้องเบื้องการจราจรณตอนนี้หน้าที่บ่มีกลวยนี่ครับ สะดวกสบายครับ
ครับก็ขอยุติการไล่สดสำนี้แหละครับ ครับขอบคุณครับทุกท่านทุกคนที่เข้ามา กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้กอง
ครับเมื่อสักครู่นี้ผู้กองวิวัฒนาชัย ดอนปีชาครับผู้กองในตำนานครับท่านย้ายไปจังหวัดใดยินดีต้อนรับเราเลยนะครับ ช่วงนี้ผมอยู่ข้างเครื่องนี่รถท่านได้เคลื่อนนะท่านได้ใส่เข็มขัดอยู่กับสามคนครับพี่สาครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวินัย จำพรขอยุติการไล่สดไปได้เพียงแค่นี้ครับฮ้อนเหลือเกิน
มันเลย
ครับไขมันละลายแล้วครับ ออกจากบ้านได้ตีสามครับ ครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้าติดตามกดไลค์กดแชร์ วินัย จำพรพี่ศักดิ์และก็สักกลินศรีเมืองเดช
ครับสวัสดีครับเอาน้ำจังหน่อยหนึง
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีคร
น้ำนะครับฮ้อนั
บ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ